ย้ายที่นอนทั้งที อ๋ออ๋อ เอาละก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นั่นเอง วันนี้เราจะมาทำ mission ของเราให้สำเร็จกันนะฮะ จะมันแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับผม โอเคทุกคน ผมมาแวะเวียนชาวบ้านซะหน่อย เผื่อมันมีตัวไหนตายบ้างหรือเปล่า มี farmer เหรอ อ๋อ ยังมีอยู่ยัง โอ้ shit มันตกลงไปบ้างหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าไหนๆก็มาละ ถมมันซะหน่อยแล้วกันนะ ผมรู้สึกไม่สบายใจว่า รู้สึกว่า farmer เนี่ย มันน่าจะลงไปว่ะ ตัว NPC เนี่ยต้องรักษาไว้อย่างดีนะ ตัวไว้แลกของดี ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวมันตายกันหมดก็มันจะไม่มีแลกเอา โอเค เสร็จเรียบร้อย ผมเอาขนมปังมาให้มันด้วย จะได้ ขยายพันธุ์นะเนาะ farmer อ่ะน้านี่ไป โอ้โห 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 รีบรีบ อ่ะเดี๋ยว มันเอาขนมปังที่ผมให้มาทิ้งเล่น ทิ้งขว้างอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห แล้วคือขนมปังโคตรเยอะ แล้วคือแม่งก็มาโยนเล่น โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมค่อยแวะเวียนมาใหม่ ทำไมมันเหลือแค่3ตัวเองเนาะอ๋อ เหลือสี่ เหลือสี่ ตัวนี้ก็อยู่ เอาให้สักหน่อยเดียว เอานี่ไปเพื่อน เอาเพื่อน เอานี่ไป เอานี่ไป เฮ้ย ช่วยไม่ได้แล้วนะ นายเอากองนี้ไปแล้วกัน เฮ้ย เอาดีๆไม่เอา โอเค ภารกิจผมคือมาหาวัว แต่คือตอนนี้เปลี่ยนมาให้อาหาร NPC แทนละ เอานั่นไงผมเจอวัวแล้ว ผมเจอวัวแล้ว เออ อย่างน้อยเรามาครั้งนี้ก็มีประโยชน์แล้ววะ มา เดี๋ยวเราล่อวัวกลับบ้านกัน โอเค ล่อมาเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็เหลือไก่กับวัวอย่างละตัว แล้วก็ฟาร์มแบบยังชีพเราก็เริ่มจะใกล้จะสมบูรณ์ละ เหลืออะไรอีกไหมอ่ะ ตรงนี้มันเป็นดินเหรอ ต้องถมสินะ แต่ว่ามีดินนะ แต่ว่าไม่ใช่ทราย อยากได้ทรายถมมากกว่า เดี๋ยวเราทำฟาร์มต้นไม้กัน ต้นไม้ค่อนข้างจะขาดแคลน ผมจะไม่รบกวนพื้นที่ทรายนะ เผื่อเต่ามันมาสปาวเกิด อย่างน้อยเราก็จะได้ไม่ต้องไปทำลายพื้นที่อะไรแบบนี้ ตรงไหนดีทุกคน ผมว่าน่าจะ
A few moments later.
ผมเลือกที่ได้ละ ผมจะทำตรงนี้ เอาเป็นทางยาวลงมา ก่อนอื่นก็ต้องไปตักน้ำก่อน และแล้วผมก็นึกออกว่าผมไม่มีถังน้ำตั้งแต่แรก ค้ามาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวนะมันเหมือนได้ยินเสียงแมงมุมนะแต่ว่าไม่รู้มันอยู่ไหน โอเคเราได้น้ำมาแล้ว เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะขุดเป็นทางยาวลงมาเลยเนาะขอเวลาขุดก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน โอเคคร่าวๆน่าจะประมาณนี้แหละโอเคเราเริ่มวางตั้งแต่ตรงนี้ สวยงาม แล้วเราก็ วางท็อตสักเล็กน้อยนะฮะเพื่อป้องกัน monster เกิดโอเค น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งแหละ แล้วก็ตรงนี้อีกสักอัน โอเคเราได้เวลาละเลงต้นไม้ลงไปแล้ว mission เรายังไม่ complete นะวันนี้โอ้ shit skeleton เริ่มเกิดแล้ว ผมว่าเรารีบกลับไปนอนเดี๋ยว ก่อนอื่น ขอปักไฟให้คอกสัตว์ก่อนเด้อ อ๋อผมว่าผมต้องไฟละ ไม่นะไม่ไหวเดี๋ยวมันก็ อยู่ไปถึงเช้า โอเคเนี่ยแหละเจ้าเนี่ยมันจะได้โบนูเว้ย มา ซอมบี้อีก2ตัว โอ้ shit ในโทรศัพท์แม่งค่อนข้างบังคับยากนะ ผมก็เลยตีมันได้ไม่ดีเท่าไหร่ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ใจเย็นๆในโทรศัพท์บังคับยากมาก โอ้ตรงนั้นมีสเกล ขอปักไฟให้เสร็จเลยก่อนนะจังหวะนี้นอนก่อนแล้วกันนะ มี spider ต้องจัดการ spider ก่อน เฮ้ยมีตัว ตอนนี้เราไม่เหมือนกับคราวที่แล้วแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวเสียง spider จากไหน ช่างมันก่อน นอนดีกว่า นี่ไง มี monster เกิด บนบ้านแน่เลยไม่มีอ่ะ ที่ไหนฟะ ขึ้นอีกแล้วเสียงแมงมุมนะผมได้ยินนะเว้ยแต่ว่าโอ้หาที่นอนได้ซะดี เรานอนตรงนี้เลย ถ้าทุบเตียงมันจะไปเกิดที่จุดเกิดแรกนะเพราะฉะนั้นเราก็รีบเอากลับไปวางที่บ้าน แล้วก็กดมันไปอีกสักทีโอเคโอเคโอเค อย่างน้อยก็เซตให้ละ เดี๋ยวเสียงมันมาจากไหนว่ามัน แสบหูมากเลย ก็คือไอ้ monster ที่เกิดเกินการเมื่อกี้ หายหมดเลยเว้ย เดี๋ยวหายไปไหนที่บอกนะโดนเผาตายมันก็ไม่น่าใช่นะมันก็จะมีเหลือซากบ้างเอาช่างมันเถอะไม่เป็นไรอ่ะเราก็ รอวัวกับไก่เกิดนะที่เราได้ทำได้ตอนนี้คือรอระหว่างนี้ก็ ผมขอออกสำรวจก่อนแล้วกันนะเผื่อจะเจอ วัวหรือไก่อะไรแบบเนี้ย จะได้ล่อกลับมาโอ้สวัสดีพ่อค้ามีพ่อค้ามาว่ะไหนดูซิเขาให้อะไรเราบ้างของดีจริงๆเนี่ย
Nope.
ไม่ดีเท่าไหร่นะผมพูดเล่นนะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเราเจอไก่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  เราเจอไก่ มาเลยเจ้าไก่เอ๋ย โอเค ตอนนี้ผมพามันมาเจอเนื้อคู่แล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค นายก็อยู่กันไปนะ 2ตัว แกะโตพอแล้วเหรอ ยังไม่โตเลยเพื่อนเอ้ย เอาเป็นว่าให้อาหารมันไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ทำได้แค่ให้อาหารว่ะ โอ้โอ้โทษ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 เหลือ mission สุดท้ายวัวนะฮะ เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆ ตามทุ่งหญ้ากว้างน่าจะ spawn เกิดได้ดีว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ระหว่างที่ผมเดินผ่านไปผ่านมานั่นเอง ผมเจอกับหมู่บ้านว่ะ ผมเดินหาวัวอยู่นะ แต่ก็ไม่เจอเว้ย แต่ไปไปมามาเจอหมู่บ้านแทน เดี๋ยวเราลองไปหมู่บ้านนั้นนะฮะ เผื่อมีของแบบพืชพันธุ์ให้เก็บอะไรแบบนี้ โอ้ยทุกคน ผมโคตรโชคดีเลยเว้ย คือประเด็นไม่ใช่อะไรหรอกเว้ย อ่ะ เอ้ย เดี๋ยววัวแม่งมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย เออ ช่างมันเถอะ แต่ที่สำคัญคือผมเจอซากประตูนรกอ่ะ ruined portal นั่นเอง ได้เหล็กมา 29 อัน โอ้ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ ใช้ได้ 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 ใส่หมวกซะหน่อย Fire Protection ป้องกันไฟนะฮะ เราเอากลับได้นะ แต่ว่าไม่มี pickaxe ว่ะ ดูดิ มีแต่ของดี โอ้โอ้โห โอ้โห นั่งยองๆนะฮะ ถ้าเราจะยืนอยู่บนแมกมา ดูเหมือนเราจะเจอหมู่บ้านว่ะ น่าสนใจ ก็ดี มันพาเรามาเจอวัวด้วยประเด็น คือผมเดินหาตั้งนานนะไม่เจอ อ๋อ นี่ไง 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 เราได้เมล็ดพันธุ์บีทรูทมันฝรั่ง เฮ้ย สุดยอด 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 เรากลับไปปลูกที่บ้านให้หมดเลย ไหนๆหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้ว ของเต็มของตามอีกแล้ว โอเค ผมเคลียร์ของเรียบร้อย เฮ้ย ทำไม โอเค เราเคลียร์ของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ซอมบี้ NPC อ๋อ มันจะ spawn เกิดตามบ้านเนี่ยแหละเนาะ ไม่มีอะไรเลย ไหนๆก็ โอ้ จะเอาเตียงกลับไปก็จะกระไรอยู่ มันไม่ขุดไม่ได้อะดิ เพราะว่าเตียงมันใช้พื้นที่เยอะมาก ไม่มีอะไรเลยนะครับท่านผู้ชม ผมรู้แล้ว เราได้เบลกลับบ้าน เราได้ระฆัง ผมก็ลืมไปว่าของมันก็เต็มอยู่ มันก็เอากลับไม่ได้นะ pickaxe หิน เอา pickaxe หินสักอันไม่เป็นไรหรอกมั้ง มีบีทรูทเหรอ แต่ว่าผลผลิตเราก็เยอะแล้ว เดี๋ยวเราลองสำรวจตามหมู่บ้านนี้ดู ว่างเปล่า แล้วก็โอ้โห โคตรเยอะ เรารักษาได้นะเว้ย โอ้ shit โอ้ <laughs> เตรียมจะสังหารผมรัวๆเลย โอ้ shit jump scare ทุกบ้านเลย แม่งเกือบโดนทุกบ้าน เฮ้ย บ้านนี้ไม่มีว่ะ โอ้ย นอนไม่ได้ด้วย เอาไงดีวะ เราต้องหาที่นอนก่อนนะวันเนี้ย นอนบ้านนี้แหละ หวังว่าจะไม่มี monster เกิดนะ yes โอเค แล้วเราก็ตื่นมาในเช้าอีกวันหนึ่ง ซึ่งก็ได้ยินเสียงโหยหวนของเจ้าพวกซอมบี้ แต่มันก็น่าจะหาที่หลบได้แล้วแหละ ผมเจอวัตถุดิบอีกอันละ เอาดาบขุด นี่ 180 IQ ผมเจอวัตถุดิบที่หาได้ยากยิ่งโคตรยากผมหาไม่เจอ ก็คือเจ้าฟินเต็มบ้านเลยเอามาทำไมเนี่ย เฮ้ย เราจะเอานี้กลับ เดี๋ยวเราจะเอาแครอทกลับ เพราะว่ามันแถวบ้านผมไม่เหลือเลยเว้ย เรายังสำรวจไม่หมดเลย เฮ้ย บ้านนี้มีนั่นอยู่ ที่ปรุงยาเว้ย ไหนๆก็มาละ ขอกลับหน่อยแล้วกันนะครับ เอาอะไรทิ้งดีวะ สลัมบอลแล้วกัน ผมมีเยอะละ ไหนดูซิ บ้านนี้มีเตาเผาอาหารว่ะ แต่ละเตามันก็จำเป็นทั้งนั้นเลย แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ตอนนี้เราไม่ใช้เยอะเท่าไหร่ ไหนดูซิมีกล่องด้วย โอ้โห ของดี ของดี ของดีจัดอะบอกเลย ไม่ใช่แล้วหรอก ผมไม่มีชุดเกราะ ก็ถือว่าดีอะ โอเค เดี๋ยวเราสำรวจกันต่ออีกสักหน่อยแล้วเราก็กลับกันเนี่ย เฮ้ย นี่มันบล็อกแผนที่ บล็อกแผนที่ ของดี แล้วคือหมูก็ไปติด <laughs> ออกได้แล้ว หมู่บ้านนี้ก็มีของดีเหมือนกันนะเนี่ย อะไรทิ้งดี เคลียร์จนจะหมดอยู่แล้วน่ะ เอาบล็อกหิน2อันทิ้งแล้วกัน ในนี้มีอะไรบ้าง มีแผนที่ด้วยว่ะ จะเป็นแผนที่จีนแดงปะเนี่ย กระดาษเหรอ กระดาษก็ใช้ได้อยู่แต่ว่ายังอ่ะ อ๋อ อันนี้แมปที่ยังไม่นั่น ที่ยังไม่ได้ถูกเขียน งั้นเราก็เอากลับบ้านไม่ต้องละ เฮ้ย แต่มันก็อยากได้อ่ะ เฮ้ย มันสองจิตสองใจว่ะ เอากระดูกออกแล้วกันนะ โอเค ไปกันต่อ ยาวๆฮะ หมู่บ้านนี้ ว่าแต่ทางกลับบ้านผมเนี่ย ช่างแม่งแล้วกันนะฮะ ลืมแล้วฮะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวก็เจอ เรามั้งนะ หวังว่าจะกลับบ้านถูกนะครับ เอาเป็นว่าผมได้ของพอสมควรแล้ว กลับบ้านดีกว่า ถือว่าของดีเลยนะ มาหาวัวแต่มาเจอหมู่บ้านเฉยเลย น่าจะมาจากทางนี้นะ เพราะว่ามีของผมทิ้ง ที่จริงมันก็ทิ้งเรี่ยราดนั่นแหละ อ๋อ ใช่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  เรามาจาก Ruin Portal แล้วก็กลับทาง Ruin Portal นั่นแหละ จะให้เอาวัวกลับไปมันก็กระไรอยู่ โอ้ย เดี๋ยว เลวิน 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 เราเจอเลวินว่ะ โห โคตรลึก เอาเป็นว่าโห โอ้โห แล้วเราคือที่หามาตั้งนานคืออะไรวะเนี่ย เพิ่งมาเจอแล้วนี่ไงนี่ไงเนี่ยวัวกลับไปด้วยอ๋อใช่ใช่ใช่ทางนี้แหละอ๋อไม่ไกลกันมากนี่มันก็ตรงข้ามกับหมู่บ้านเรา เสร็จแล้วทุกคน หลังจากที่ผมเนี่ยแหมพยายามมาโคตรนานแบบ ไหนๆก็กว่ามันจะมาให้ผมนะมีเล่นตรงเล่นตัวด้วยนะเฮ้ย เท่านี้ฟาร์มแบบยังชีพของผมก็น่าจะพอได้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมไปปลูกแครอทกับอันนี้เพิ่มสักหน่อยแล้วกันจะได้เป็นฟาร์มแบบยังชีพที่แท้ทรู เดี๋ยว มีเสียงระฆัง โอเคเท่านี้ผมคิดว่าฟาร์มผม น่าจะสมบูรณ์ในระดับหนึ่งแล้วล่ะ มันมีเสียง monster ตลอดเลยอะ อย่าบอกนะผมต้องเปลี่ยนที่นอนเนี่ย แม่เจ้า ขอนอนแบบดีๆไม่ได้เหรอ เสียงจากไหนฟะ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวมันมี monster ได้ไงอะ เดี๋ยว <laughs> มี monster NPC ด้วย ผมว่าต้องย้ายที่นอนอ่ะ เฮ้ย โอ้ shit โอ้ shit ย้ายที่นอนทั้งที โอ้โอ้ เฮ้ยตายหมดเลย โอ้ shit อ๋อยังดียังดี โอ้ เกือบโอเคผมนึกว่าเกิดที่แรกเกิดที่แรกคือชิบหายอะบอกเลย เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะทุกคน โอ้ย เฮ้ยมาถึงบ้านสักทีทุกคนไอ้บ้าเอ้ยผมก็นึกว่าผมจะไม่รอดซะแล้วดีนะไปนอนที่หมู่บ้านไว้อะแล้วคือประเด็นคือไม่รู้ monster แม่งอยู่ไหนไง ก็เสียงดังเต็มบ้านผมเลยน่าจะเป็นเหมืองที่ผมขุดไว้แหละเพราะว่าตอนนั้นท็อตมันไม่ค่อยมีไงก็เลยเอาไว้ข้างล่างบ้านเอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ทำการหาที่นอนดีๆก่อน คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรละก็ขอกลับตัวลาไปก่อนแล้วกันนะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้โอ้โหต้นไม้เราที่ปลูกไว้โคตรใหญ่ก็ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์ด้วยนะถ้าอยากติดตามคลิปใหม่ๆของผมเนี่ยก็กด Subscribe ถ้าอยากให้มีการแจ้งเตือนก็อย่าลืมกดกระดิ่งซะล่ะก็วันนี้ก็คงได้เวลาอันสมควรแล้วก็ขอกราบตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับผม